รู้ทันทุกกลโกงออนไลน์ รู้ทันภัยที่ปลายนิ้ว ช่วงเตือนภัยไซเบอร์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาพัฒน์จิตคาม รองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดนครพนมค่ะ ค่ะสำหรับรูปแบบของมิจฉาชีพนะคะที่ไปหลอกลวงประชาชนนะคะ ก็จะมีโทรศัพท์ไปหาผู้ใช้ไฟนะคะ แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาผู้ใช้ไฟ แล้วก็ส่งข้อความทางไลน์นะคะ ไปหาผู้ใช้ไฟนะคะ หลักๆก็จะมีอยู่สามช่องทางนะคะค่ะ การไฟฟ้าเรานะคะไม่มีนโยบายส่งข้อความนะคะ หรือโทรศัพท์แจ้งเตือนทุกกรณีนะคะ ไม่มีการแจ้งเตือนส่ง เอส เอ็ม เอส ไม่มีการแจ้งเตือนส่งข้อความทางไลน์ไม่มีการโทรศัพท์หาผู้ใช้ไฟโดยตรงนะคะ นโยบายของการไฟฟ้าจะไม่มีนโยบายแบบนั้นนะคะ ถูกต้องค่ะทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็นกรณีแจ้งเตือนงดจ่ายนะคะ เราก็จะมีใบแจ้งเตือนนะคะ ถ้าเป็นการคืนค่าประกันนะคะ ผู้ใช้ไฟก็สามารถมาดำเนินการขอเราที่สำนักงานได้ หรือลงทะเบียนการขอคืนเงินผ่านเว็บไซต์นะคะ แล้วก็โทรศัพท์เพื่อให้ไปเอาเงินประกันนี่ไม่มีแน่นอนค่ะ คือเบื้องต้นนะคะ เราก็ต้องให้ผู้ใช้ไฟแจ้งเบาะแสเรานะคะ คือผู้ประสบเหตุผู้ใช้ไฟที่เจอนะคะ ก็อยากให้แจ้งเบาะแสนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานหรือเป็นข้อข้อมูลต่างๆ แชร์ให้กับแจ้งเตือนให้กับผู้ใช้ไฟรายอื่นๆนะคะ ซึ่งช่องทางการแจ้งเบาะแสนะคะ ก็จะมี call center นะคะ call center ของ PEA ก็คือ หนึ่งหนึ่งสองเก้า นะคะ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครพนมนะคะ ที่สำนักงานโดยตรงหรือจะโทรมาแจ้งเตือนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง นะคะ หรือในช่องทางเพจ Facebook ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครพนมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มีที่ผู้ใช้ไฟหนึ่งรายนะคะ ตอนนี้ที่มามามาแจ้งมาแจ้งเรานะคะว่าได้รับข้อมูลทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ ได้รับข้อมูลทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ เขากำลังจะกดลิงก์นะคะ แต่ว่าพอดีเหมือนมีมิจฉาชีพอะค่ะ โทรเข้ามาหาเขาก่อน ก็เลยมีการพูดคุยกัน พูดคุยกันแล้วก็ปรากฏว่าเหมือนพูดคุยแบบปะทะคารมกันนี่แหละ แล้วก็ บอกว่ากำลังจะดูดเงิน พอดี ผู้ประสบเหตุก็เลยไปแบงก์ เพื่อสกัดกั้น ก็เลยเหมือนเหมือนทันทันเวลานะคะ ก็เลยไม่ไม่สูญเงินนะคะ ซึ่งเหตุนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุที่โชคดีมากๆ เพราะนั้นทางการไฟฟ้าก็เลยอยากจะขอแจ้งเตือนนะคะว่าอย่ากดลิงก์นะคะ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ ค่ะก็ สแกนนะคะ ก็สแกนจากบิลไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโดยตรง ซึ่งบาร์โค้ดนั้นนะคะ จะเป็นบาร์โค้ดที่สามารถ ลิงก์ไปกับช่องทางการชำระเงินของธนาคารนะคะ โดยตรงได้เลยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็อยากให้มา โหลดแอปพลิเคชันของการไฟฟ้าโดยตรงนะคะถ้าถ้าท่านที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะไม่สะดวกที่จะมาสำนักงานนะคะอยากให้โหลดแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus นะคะเพื่อทำการชำระเงินค่าไฟหรือในแอปนี้ก็จะสามารถติดต่อข้อมูลได้ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำให้โหลด PEA Smart Plus ค่ะเพราะว่าชำระปุ๊บมันก็ตัดค่าไฟได้เลยนะคะ ค่ะจ่ายได้เลยค่ะคือ Smart Plus จ่ายปุ๊บตัดบัญชีที่การไฟฟ้าทันที แต่ถ้าเกิดกรณีอาจจะถ้าเกิดจ่ายผ่านทาง ช่องทางธนาคารอาจจะรอสักสักหน่อยนึงนะคะแต่ถ้าเป็น PEA Smart Plus สามารถตัดชำระได้เลยอันนี้ก็จะสะดวกแล้วก็บิลไฟก็จะไปหาผู้ใช้ไฟถึงบ้านเลยค่ะ ก็ขอฝาก แจ้งเตือนผู้ใช้ไฟทุกท่านนะคะ PEA เราเน้นย้ำนะคะไม่มีนโยบายนะคะในการส่ง เอส เอ็ม เอส ไม่มีนโยบายในการส่งข้อความทางไลน์แล้วก็ไม่มีนโยบายในการโทรหาผู้ใช้ไฟให้ทำธุรกรรมต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นฝากเตือนท่านผู้ใช้ไฟนะคะอย่าหลงเชื่อหากมีข้อสงสัยนะคะหรือประเด็นข้อซักถามอะไรเกี่ยวกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็สามารถติดต่อสอบถามหรือมาสอบถามที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครพนมโดยตรงได้เลยค่ะ
ครับทางเราติดต่อมาจากการไฟฟ้าส่วนตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับที่ติดต่อคุณเกษมเนี่ยนะครับจะแจ้งเรื่องเปลี่ยนหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าให้ใหม่เป็นหม้ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับจะแจ้งให้ทราบนะครับว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
เอ๊ะทำไมไฟฟ้าต้องโทรมาบอกทำไมไม่ทำหนังสือมาล่ะ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับไม่มีงบประมาณนะครับที่จะนำเป็นเอกสารนะครับเป็นหนังสือไปส่งไปตามบ้านนะครับขอแจ้งให้ทราบนะครับ
โอ้ไม่ ไม่น่าใช่นะท่านไม่น่าใช่หรอกครับ